ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูถังซานเช่นเคย ในวันนี้ผมจะมาล่า สัตว์วิญญาณนะครับ นี่เลยก็เป็นในส่วนของกิจกรรมสีสันราตรีนะครับ สงครามราตรีให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับมากดมาที่นี้ เราจะเล่นได้วันหนึ่ง2ครั้งนะครับ ซึ่งเขาจะเปิดตอน 10 โมง เขาจะมี map อยู่ด้วยกัน4 map นะ ให้เราเลือกลงไปสัก map หนึ่งนะ อย่างเช่นผมอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยมายืนรอ เสร็จเราจะ รอเวลาครับผมถ้า ถึง 10 โมงเนี่ยเขาก็จะมีให้เราตีสัตว์วิญญาณ การที่เราจะลงในส่วนของกวางเนี่ยต้องเล่นเป็นทีมนะ ส่วนจิ้งจอกเนี่ยเราลงไปคนเดียว แต่ว่าเราจะได้ของน้อยนะครับ ก็เน้นให้เราลงเป็นกวางแล้วกันนะครับ นี่เลย เดี๋ยวขอรับอั่งเปาสักหน่อยหนึ่ง โอเครับอั่งเปาก่อน โอเคมาแล้วครับผมกวางนี่แล้วก็กดเดินไปเลยครับ เดินไปตีกวาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดตีครับผมแล้วก็กดเชิญเพื่อน นะ โอเคมีคนมาแล้วครับ ท้าทายได้2ครั้งนะครับต่อ1วันก็ ทีมผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แนะนำนะครับให้เอาถังซานอาวุธลับลงไปด้วยเพื่อที่จะ ได้ผ่านด่านสบายนะ ปึ่งโหถือว่าถึกอยู่นะ โหถึกเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเล่นยากเลยถึกเฉย ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ถึกนะ นี่เราก็ตีไปเลยครับโอ้ยผมเปิดเสียงเกมให้หน่อยเหมือนกันนะ บัฟให้กับถังซานอาวุธลับไป ตีค่อนข้างยากเลยนะต่อให้มีถังซานอาวุธลับเนี่ย เรายังตีกวางแบบแทบไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ ปึ้งโอ้โห เตะไม่เข้าเลยเฮ้ยไม่ใช่ ขนาดพายุเข็มยังไม่เข้าเลย ถือว่าตีลำบากอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาตีเราแรงหรือเปล่านะเนี่ย โอ้โหตีทีละ 1% หรือไม่ก็ตีนะเป็นการตีรวมนะตีรวมของทุกคนเลยหรือเปล่า ทุกคนที่อยู่ในแมปเนี้ยเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะตีรวมกันทั้งแมปอะ หลงๆเราไม่ต้องใช้ ระเบิดลูกปลายดีกว่าเราจะเอามาเร่งเทิร์นนะ ถ้าตัวนี้ตายแล้วนะเราต้องไปรอเกิดอีก1 ชั่วโมงนะครับ เราค่อยมาตีใหม่ น่าจะเป็นการตีทั้งแมปนะครับอันเนี้ย เราช่วยๆกันตีเนาะทั้งแมป ตียากมากเลย เน้นเป็นความไวไม่รู้ว่าถ้าเราโดน กวางใส่ skill เนี่ยเราจะลงไปนอนเลยหรือเปล่า นี่ครับ อย่าให้เขาได้ใช้ skill ใส่เรา หลงผม mana ไม่พอนะ ไม่ได้เก็บ mana ไว้นะ โอ้แต่ก็ตีเบาอยู่นะไม่ถือว่าแรงขนาดนั้นเอ้า เนอ ตะกี้ทำไมลงไปนอนเองเฉย นี่ครับตีประมาณนี้นะครับ ได้ของก็เป็นแครอท3 อันแล้วก็กล่องดอกไม้นะครับ10 กล่อง เป็นที่อัพกระดูกแล้วก็อัพวงแหวนนะ โอเค นี่ครับเพราะก็จะมีบอกนะว่าสัตว์วิญญาณตัวเนี้ยคงเหลืออยู่กี่ตัวนะโอเคเดี๋ยวเราไปตีอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะ ไป นี่เขาจะกดหรือเปล่าเนี่ย กดสิ เข้ามาก็ไม่กดโอ้โห อันนี้ <laughs> อันนี้พี่ผมนะ เดี๋ยวเราเอาเป็นแทนไปแล้วกัน ไปประมาณนี้ ไม่รู้ว่ามันตีทั้งเซิร์ฟหรือเปล่าแต่ว่าทำไมมัน ตียากขนาดนั้นเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็บอกด้วยนะครับว่า ตีเป็นรอบหรือว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตามจริงมันไม่น่าจะยากขนาดนี้เนาะ เนี่ยเห็นปะยังไม่ได้ตีนะแต่เลือดลดเนาะ เดี๋ยวเราเก็บเป็นตัวเล็กไว้ก่อน ตีค่อนข้างยากนะแนะนำให้เรา ลงกับคนที่มีถังซานอาวุธลับนะ อันนี้หลงๆไม่ต้องใช้ ยิงไปครับ ไปเดี๋ยวเราออโต้เลยเฮ้ย อ๋อไม่เป็นไรเล่นมือกันนะ ของเนี่ยได้เหมือนกันนะครับไม่มีแบบว่า สุ่มนะอันนี้คือได้ของคือได้เหมือนกันเลย ได้แครอท3อันแล้วก็พวกกล่อง ดอกไม้พวกอะไรพวกนี้เนาะ วันนี้แนะนำให้เรารีบตีตัวนี้รีบตีก็รีบตีไปก่อนเลยนะ เพราะว่า 11 โมงเนี่ยเขาจะมีตีกระดูกวิญญาณนะวันเนี้ย ผมก็มารีบตีเลยอ๋อรู้แล้ว เขาจะทำให้เราเนี่ยตีกันเองนะ ก็ถึงว่าทำไม เราตายได้เนาะ ที่ไหนได้ตีกันเอง ยิงไหมครับ อันนี้เราตีไปเลยนะมันไม่มีเก็บคะแนนนะแค่ตีให้ตายก็ได้ของแล้ว
七宝真言，必胜。七宝，增米。
เห็นไหม เซ็งๆมาเตะเราเองเฉยเลย ยิงไป
流转吧。
กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างเสียเวลาเหมือนกันนะแต่ยังดีนะที่เขาจำกัดรอบลงแค่2รอบ ไม่งั้นเรา ตีกันทั้งวันน่ะ แล้วกิจกรรมนี้ไม่ต้องใช้อาหารด้วยนะ แค่ ถึงเวลาเรามาเล่นก็ มาตีได้ละถือว่าโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมบูตเลเวลเนาะที่ต้องใช้อาหารเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราใช้อาหารเยอะอยู่ละ ปึ้ง ไประเบิดลูกปลาย โอเคเรียบร้อย เท่ากับว่าเราลงไป2รอบเนี่ยเราได้ในส่วนของ แครอทมานะครับ6อัน แครอท6อันเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่า ปึ๊บ โอ้มีแครอท7อัน แครอท7อัน โหซื้อแพงด้วย <laughs> กะจะซื้อให้มันครบ10นะครับ ไม่เป็นไรเรากดไปเลยครับ นี่ครับกดไปเรื่อยๆขอให้ได้น้องกระต่ายเถอะโหได้ดอกไม้อีกแล้วเดี๋ยวผมขอข้ามแอนิเมชันนะ โหดอกไม้โอ้โห ได้ไปสุ่ม โอ้โหเกลือเกิน <laughs> 18 ครั้งไม่ได้น้องกระต่วยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าเราค่อยมา สุ่มกันอีกทีหนึ่งโอเคคลิปนี้ก็มาตีให้ดูครับก็ประมาณนี้นะครับหาเพื่อนที่มีถังซานอาวุธลับ มาเล่นนะจะได้แบบว่า ผ่านด่านได้นะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ